อ่ะ ตัวจะสูงกว่าพี่เด็กนักเรียนเนาะ อู้วัดทัดก็ร้องนี่พ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะ มาสุขุทุกคนนะจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจันทร์บ้านนา channel สบายดีพี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวเนาะจ้าตอนนี้สาวจันทร์ก็กำลังเดินทางสิมาขี่รถ นำ ผู้เพิ่นสิพาไปตลาดเนาะจ้าพี่น้องจ้ากับผู้ที่สาวจันทร์มาถ่ายคลิปนางเว้านางล่มนำเพิ่นมื้อนั้นน่ะเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็เป็นคนไทยมื้อนี้ก็หยุด ที่จริงอะมันหยุดบ่ได้ตรงกันเนาะจ้าพี่น้องแต่ว่าขอแลกกับหมู่เพื่อที่จะได้หยุดนำเพิ่นเพราะเพิ่นมีรถเนาะสาวจันทร์น่ะบ่มีรถก็สิเติมน้ำมันรถให้เพิ่นสัก 40-50 บาทนี่เนาะพี่น้องเพราะว่าไปตลาดก็สิบ่ไกลจากจุดนี้แล้วเนาะจ้ะ พี่น้องตอนนี้ก็นั่งถาเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นกำลังหากระเป๋าเงินอยู่ หากระเป๋าเงินบ่เจอพี่น้องจ้าถาเพิ่นก่อน มันก็แดดร้อนแน่เนาะ ไปกันช่วงจักโมงก็11โมงพี่น้องบ่ทันได้เที่ยงซ้ำเนาะ11โมง13นาทีเนาะจ้ะ รอถาเพิ่นหากระเป๋าเงินก่อน จังไดก็ก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจันในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเด้อจ้าพี่น้องจ๋า จังไดก็รอรับชม เบิ่ง <laughs> อีหยังเนาะบัดนี้
หาแบบรีบอยู่นะหาไม่เจอ
พี่น้องจ๋าตอนนี้ก็นั่งรถออกไปแล้วเนาะจ้าพี่น้องโอ้ยลมแห้งคัก แต่พี่น้องมาเจอดอกไม้ในหน้าบ้านเพิ่นงามเนาะก็เลยขอถ่ายหน่อยหนึงเนาะจ้ะอู้งามอีหลีเนาะจ้ะพี่น้องมาเพิ่นพามาแวะบ้านเพิ่นหน่อยหนึงเนาะจ้ะสาวจันก็เลยลงมา บรรยากาศโรงเรียน ในประเทศไทยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า โรงเรียนงามงามเนาะจ้ะพี่น้องนักเรียนก็หลายเนาะ แวะมาหาน้องไอซ์เนาะเพราะว่าแม่เพิ่นสิพาเพิ่นไปซื้อชุดนักเรียนนั่นเองเนาะ บรรยากาศโรงเรียนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าโรงเรียนที่ประเทศไทยเนาะ เด็กนักเรียน โรงเรียนงามเนาะจ้ะพี่น้องเดินสะอาดสะอ้างเนาะ บรรยากาศในห้องเรียนนะจ๊ะพี่น้องก็มีทั้งพัดลมนะจ๊ะเนาะ เนาะจ้ะพี่น้องตอนนี้เขาก็เดินทางขึ้นมาฮอดชั้น2แล้วมาหาน้องไอแต่ว่า ยังบ่เห็น ขึ้นบันไดมา ฮ้อน ฮ้อนหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ้า โรงเรียนใหญ่มากทุกคน ใหญ่แล้วก็สวยแล้วก็นักเรียนเยอะมากนะคะ ขึ้นบันไดพี่น้องหอบวิ่งเลย
โน่นสีชมพูแมสน่ะเห็นเด่นชัดเลยเห็นไหม
ไหน
ชุดเนี่ย550เนี่ยชุดขาวเนี่ย กางเกงกับเสื้อเนี่ย
อันนี้เขาเรียกชุดอะไรนะพี่แมว
ชุดวันพระชุดขาว
ชุดวันพระสีขาว
วันนี้วันพระไง
แล้วเดินไปไหนอะ ไอ้อะ
ก็เดินกลับห้องไง มันก็ลัดทางที่เราไปมาเมื่อกี้ไปเมื่อกี้ เรานี่แหละเหนื่อยเนี่ยอ้อมหามันเนี่ย
เอา ตัวจะสูงกว่าพี่จันแล้วเนี่ย
พอแล้วตั้งแต่ประตูหน้า
ไอ้ทักทายหน่อย เจอตัวแล้วเนาะ เห็นแล้ว
ตัวอะไรก็ไม่จำไม่ได้เนี่ย คนเป็นพันคนกว่าจะหาเจอ
มีกี่คนนะพี่แมวในโรงเรียนเนี่ย
พันกว่า
พันกว่าคนเนาะจ้ะพี่น้อง จะกลับไปเป็นนักเรียนเหมือนเดิมมาซ่านจะกลับไปเรียนหนังสือเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่มีเงินเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมาทำงาน <laughs> มาทำงานหาเงินอยู่ไทยบ่ได้เรียนหนังสือแล้วจ้ะ ไอ้ก็เห็นแต่นักเรียนเพิ่นได้เรียนเนาะก็ดีใจนำเนาะน้องๆที่เรียนหนังสือ ตอนนี้เฮาก็ออกมาจากโรงเรียนแล้วเนาะจ้ะก็ วิ่งเนาะเล็กหน่อยนักเรียนหลายแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะก็ ถ่ายได้แน่บ่ได้แน่เนาะเพราะว่าคนหลายหลายพี่น้องเนาะก็สิจบ เพียงเท่านี้ละจ้า